โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ น้าเล็กพามาดู กล้วยไม้ที่น้าเล็กซื้อที่ร้านกิ๊กกล้วยไม้ นะน้าเล็กโทรบอกเขาเลยบอกว่า ให้ จัดไว้ให้2ต้นยังไม่เห็นเหมือนกันว่าเขาจัดต้นแบบไหนก็บอก เขาคัดเลือกให้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวคุณกิ๊กบอกว่าเดี๋ยวจัดให้แล้วห่อมาโอ้โหอย่างดีเลยน้าเล็กยังไม่แกะเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันว่า หน้าตาเป็นยังไงนะ กล้วยไม้ที่น้าเล็กสั่งไป
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้ ซื้อกล้วยไม้ จากคุณกิ๊กมา2ต้น บอกว่าให้เขาจัดการให้ นะ เรายังไม่ดูเลยว่า ต้นที่เขา จัดให้น้าเล็กเนี่ยคือกล้วยไม้อะไร แต่ที่เห็นก็คือว่าเป็น กล้วยไม้ที่บอกว่าราคา50 บาท ไม่ใช่เห็นแก่ของถูกแต่ว่าน้าเล็กเห็นว่ามันเหมาะสำหรับ กล้วยไม้ที่ น้าเล็กจะเลี้ยงจริงๆนะ เดี๋ยวลองมาแกะดูพร้อมกัน แต่เขาห่อเนี่ยห่อดีมากๆเลยร้านคุณกิ๊กเนี่ยเวลาเขาห่อส่งให้ลูกค้าเนี่ยถือว่าสุดยอดเลย นะ ไม่ช้ำส่งไกลๆก็ไม่ช้ำ แกะกันสดๆเลย แวบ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  พี่น้อง เห็นไหม เป็นไม้นิ้ว ใครรู้จักไม้นิ้วคือไม้ที่เขา เพาะเลี้ยงจากขวด แล้วเอามา เลี้ยงใส่เนี่ยกระถางนิ้วเนี่ยก็เรียกว่ากระถางนิ้ว มีขนาดเล็ก เนี่ยแสดงว่าเลี้ยงหลายปีแล้วเนี่ยต้นเล็กๆต้นแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ต้นเล็กๆมากเลย เนี่ยต้นเนี่ย ต้นเล็กต้นแรกจะเป็นแบบนี้เนี่ย ต้นเล็กเนี่ยเล็กมากเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็จะแตกตาออกตาม โคนของเขานะ เนี่ย ต้นนี้50 บาทที่น้องเอ้ย หาได้ที่ไหน นะ เนี่ยมีดอกแล้วเนี่ย ดอกสีเหลืองเป็น ลูกต้น Yellow Bird เนี่ยเขาบอกว่าดอกสีเหลือง ก็มาลุ้นกันว่าแต่มันมี2สายพันธุ์ที่ คุณกิ๊กบอกไว้เมื่อเช้าเนี่ยน้าเล็กจำไม่ได้ว่า มี2สายพันธุ์นะ บอกดอกหอมด้วย เดี๋ยวรอ อันนี้คือต้นแรก เดี๋ยวนับดูให้นับดูต้นมันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ต้น เนี่ยมี10ลำโอ้โหแสดงว่าความสมบูรณ์นี่สุดยอด นะเดี๋ยวน้าเล็กก็จะเลี้ยงตามสไตล์ของน้าเล็กแหละ อาจจะเอาไปเกาะไม้นะ เดี๋ยวค่อยดูก่อน เดี๋ยวดูอันที่สอง ก็เอาให้เร็วๆหน่อย เดี๋ยวจะกินเวลาท่านผู้ชมเยอะนะได้ลุ้นกันหน่อย เนี่ยมาลุ้นด้วยกันนะ นี่ ต้นที่สอง สวยเหมือนกัน กำลัง ตัวนี้เนี่ยมีซองดอกเห็นไหมฮะมีซองดอก ตัวนี้ก็ มีดอกแล้วเนี่ยแทงออกมา3ดอก เดี๋ยวนับดูต้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คือต้นเล็กๆไอ้พวกที่อยู่ข้างล่างมันไม่ได้ อาจจะไม่ออกดอกแต่ว่ามันเป็น ฐานให้ ต้นลูกทั้งหลายนะ ออกมานะ เนี่ยกล้วยไม้ที่ น้าเล็ก เลี้ยงก็จะเป็นแบบนี้นะ ซื้อแต่ละครั้งก็ต้องคุ้มนะ แล้วก็ ร้านนี้เขาเป็นร้านที่ถือว่า คุณภาพด้วยนะ ส่งให้เนี่ยไม้นิ้วอย่างเงี้ยส่งให้ทางออนไลน์ก็ได้นะเพราะฉะนั้นใครอยากสนใจก็เข้าไปดูที่เพจของกิ๊กกล้วยไม้นะ หรือว่า Facebook กิ๊กกล้วยไม้นะ เด็ดจริงๆนะ ให้ดูเลย2ต้น100 บาทเห็นไหม สุดๆไปเลยท่านผู้ชม อ้าวครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็มารีวิวกล้วยไม้ที่ ซื้อจากร้านคุณกิ๊กนะ2ต้นร้อย เนี่ย ดอกคอยดูคอยลุ้นดอกกันว่าดอกจะสวยขนาดไหนเขาบอกว่าดอกสวยมาก Yellow Bird สีเหลือง แล้วก็ หอมด้วย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย